สวัสดีครับวันนี้มาเบิ่ง บีฟมาสเตอร์นะครับ เลือดห้าสิบ เกิดจากแม่ลูกกระทบนะครับ เนี่ยพี่เพิ่นติดตามพัฒนาการนะครับ นี่สิบเดือนกับ ยี่สิบมือครับสิบเดือนกับยี่สิบมือ นะครับแม่เพิ่นจอยๆนะ เนี่ยลูกเพิ่นครับ จากซ้ายลูกกระทบด้วยครับ พัฒนาการตอนนี้สิบเดือนนะครับสิบเดือนกว่า นี่แม่เพิ่นนี่เพิ่นครับความสูง อันนี้เอื้อยเพิ่นแต่โดนแล้วบ่แม่นคนละแม่นะครับมันเป็นงัวไทยครับตัวขาวนะ งัวไทยลูกผสมอันนี้ท้องเราหกเดือนนะครับ นี่เพิ่นสิบเดือน อันนี้เลี้ยง เลี้ยงหญ้าอย่างเดียวนะครับบ่มีหัวอาหารครับหญ้ากับเฟี้ยง บ่ได้ใส่หัวอาหารให้เพิ่นเลยครับ ครับ ก็ ถือว่า ใหญ่ขึ้นมาหลายครับในตอนนั้นบ่ได้อัปเดตจักเทื่อ นะครับ นี่เป็นลูก เอ่อพ่อไทสันนะครับ ไทสันสิบเดือนนะครับ แม่มันก็ประมาณร้อยสี่สิบกว่าเกือบร้อยห้าสิบนะครับเพิ่นก็สูงน่าจะประมาณ ร้อย สามสิบน่าจะได้แล้วครับตอนนี้ความสูง ความหนาก็ ใช้ได้ครับ พอได้เลี้ยงพอได้เบิ่งครับ สำหรับผู้ใดอยาก พัฒนางัวนะครับ เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ ว่า มันเป็นลักษณะแบบใดนี่ แม่ กล้องก็บ่ดีครับกล้องโทรศัพท์นะครับ นี่แม่เพิ่นแบบนี้ครับลักษณะ นี่ลูกเพิ่นครับ แบบนี้ครับ นี่เบิ่งขา ขาใหญ่แห้งนะครับ ก็ส่งก็ส่งก็ดีอยู่นะครับส่ง สำหรับสำหรับเอ่อลูกผสมนะครับเนาะ ส่งก็มาดีเติบอยู่ นะครับ เบิ่งถ่ายครับ เบิ่งถ่าย ถ่ายเพิ่น ตึบๆอยู่นะครับถ่าย <laughs> นี่ครับถ่ายเพิ่น นี่ครับเบิ่งถ่ายแล้วครับ นี่สิบเดือนครับ ถ่ายแม่นี่ แม่ขาวๆนี่ อันนี้คืองัว ท้องเราหกเดือนนะครับนี่ นี่สูงสูงที่ซ้ำสูงซ้ำซ้ำเอื้อยแล้วซ้ำกัน แต่อันนี้สิบเดือนอันนั้นน่าจะสองปีกว่าแล้วครับ ท้องแล้ว แม่เอายามาใส่ให้มันกิน นี่ครับเบิ้งทางท้ายนะครับเด้อกินหญ้า เบิ้งท้าย คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับ เพื่อให้เบิ้งพิจารณาเบิ้ง เพื่อผู้ใดอยากผสม นะครับ เพื่อผู้ใดอยากเล่นบีฟมาสเตอร์นะครับ ผสมบีฟมาสเตอร์เบิ้งนะ กล่องกับโฟกัสเด้อ หางกับสีใหม่ๆนะครับ หางเพิ่น นี่ มุมนี้ยังชัดครับเบิ้งขาเบิ้งแข้งครับ ขา อันนี้ขาใหญ่ก็แม่แล้วครับ สิบเดือนครับ กินเก่งแห้งหลายครับ กินเฟี้ยงดีกินยาดีนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ให้หัวอาหารครับ บ่มีเงินซื้อบ่แม่นหยังดอก โอเคครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว มีโอกาสจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ